เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับ สวัสดีครับผมครัวปาป๊าเลโอนะครับ มาเจอกันที่เตาหลังบ้านนะฮะวันนี้นะครับ เมนูนี้ ฝนตก ชลบุรีนะครับ กบออก ลูกน้องเอากบมาให้นะนี่เป็นไงฮะดู วันนี้เราจะแกงกบใส่เผือกแบบเขมรนะฮะเขมรสุรินทร์นะครับผม เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะเนี่ยกบเนี่ยน้องทำให้ละ ผ่าท้องเรียบร้อยแล้วล่อทั้งหนังเลยนะครับผมเล่นทั้งหนังเลย เดี๋ยวจะมาย่างนะครับย่างให้มันสะดุ้งไฟให้หนังตึงๆนะครับเวลาไป สุกนิดเดียวนะครับเวลาไปมันเพื่อจุดประสงค์ก็เพื่อลดดับคาวนะครับแล้วก็เวลา แกงเนี่ยมันจะ ได้ไม่คาวนะครับ มาเจอเลยมาดูกันเลย นะฮะเอาเข้าเตาเลยนี่เตา ก็เตาอบนะครับเตาอังโลบ้านไม่มีนะ ย่างพอให้หนังตึงๆฮะ หนังตึงแห้งๆ ดูนะฮะ ดูครับดูเนี่ย หลัง แห้งๆนะครับผมเนี่ย ไม่พลิกท้องขาวๆนะ เวลาเราแกงเราจะฉีกเนื้อออกเป็นชิ้นๆนะครับเนื้อกบนะครับทั้งกบ
ตอนแรกนะครับเราก็จะใส่นะครับเครื่องหอม ต่างๆนะครับก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับผมใส่เข้าไปเลย นี่นะครับ มีตะไคร้ มีข่า
พริกนะครับเราใช้พริกกะเหรี่ยงนะครับผม วัฒนธรรมการกินของเขมรนะครับก็คือ เขมรสุรินทร์หรือว่าส่วยสุรินทร์เนี่ยก็คือว่า พวกของเผ็ดนะครับพริกยกตัวอย่างพริกนะครับเวลาเขาทำแกงทำต้มนะครับก็จะไม่ตำนะครับจะไม่ตำเป็นเครื่องแกงครับก็คือจะเอาลงไปใส่ไปในหม้อเลยนะครับหอมนะฮะ กระเทียม นี่ มะขามเปียก สมมุติว่า ในครอบครัวเนี่ยมี10คนนะครับก็คือ มีคนนี้กินเผ็ดไม่กินเผ็ดครับวิธีการของเขาคือเขาใส่ใจในครอบครัวเขาคือว่า ใส่พริกลงไป 20-30 เม็ดก็ใส่ไปให้มันมีรสเผ็ดนิดนึงแต่ว่า ถ้าใครชอบเผ็ดมากก็จะเอาพริกเนี่ยมาบี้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 ให้มันเผ็ด ในชามของคุณเองนะครับแล้วก็ซดกินคือวัฒนธรรม
การยึดโซน
สุรินทร์เนี่ยเขามีมาตั้งนานแล้วความใส่ใจหรือความ ตระหนักต่อคนในครอบครัวว่า เอ้ย1คน10คนมันไม่เหมือนกันนะครับ คือว่าอาจอีกคนอาจจะกินเผ็ดคนอาจจะกินไม่เผ็ดนะครับก็คือนี่คือเป็นวิธีการนะครับกบนะครับ แกงกบใส่เผือกก็ต้องมีกบนะกบเมื่อกี้เราไปย่างไฟแล้วให้หนังตึง วิธีการก็คือเราจะมา น้ำเดือดแล้วนะครับก็คือเอากบนะครับมาดึง แยก ฉีกเห็นไหมฉีกง่าย ปึ๊บ หัวไปนี่แยกบีบ ลงหม้อ จุดประสงค์การย่างก่อนนะครับก็คือ ให้มันไม่คาวนะครับสัตว์มีหนังนะครับสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำอย่างกบเนี่ย คาวนะครับ วิธีการนี้ใช้ได้กับ ประเภทนี้ประเภทกบประเภทอื่นได้หมดนะครับดึง ต้มสัก พักหนึ่งนะเดือด ให้มันนิ่มนิดนึง แล้วดื่มเครื่องดื่มแดงๆ มันเข้ากันตรงไหนน้ำเดือดแล้วนะครับ เดือดพักหนึ่งนะแล้วก็ใส่เกลือลงไปเลยใส่เกลือไปแล้ว เดือดทุกอย่างแล้วสุกนิ่มหมดแล้ว สิ่งที่เราต้องใส่ต่อไปเป็นปลาร้านะครับมันเป็นปลาร้ามาจากสุรินทร์ เรียกปลาร้าเขมรใส่ไป เอาให้เดือดนะอย่าคน ได้ทีละนี่พระเอกอีกทีนึง พระเอกเดือดแล้วนี่ใส่เลย นี่ใส่เลยรออะไรอ่ะ โอ้โห กลิ่นสุรินทร์ออกเลย ไม่รู้จังหวัดอื่นเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะแต่ว่า แกงนี้ก็โอ้โหแกงนี้สุรินทร์แท้ๆเลยฮะ รสชาติก็จะออกเค็มเผ็ดเปรี้ยวนิดๆนะและก็หอมใบขะแยงนะครับ เป็นไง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 
ซอตราวซอตราว
รอตราว
เอา อร่อยโอ้จริงอ่ะ
ไม่แต่
ขอบคุณทีมงานสาย ละหานทรายด้วยนะครับที่มาร่วมชิมให้กับครัวปาป๊าเลโอนะครับผม